ผมเอกนะครับยงยศประวันนานะครับ ผลงานนะครับก็มีทำเกี่ยวกับ วงนะครับชื่อว่าวงเมลโรสนะครับ
ขอเสียงชาวร็อกหน่อยเร็ว จะทุกข์จะสู้สักเท่าไร ความมืดในใจ ทำให้เข้าใจสิ่งนั้น
ตอนแรกเลยที่เขาเปิดรับสมัคร casting บทอคินกับแคปเปอร์เนี่ยเราก็นึกถึงคนใกล้ตัวก่อนเลย ก็นึกถึง เอก แน่นอนเลยเอกใช่เลย character rocker ดิบเถื่อน การแต่งตัวคล้ายๆกับอคินคิดว่าใช่ก็เลยน่าจะก็เลยชวนเขามา
ผมอคิน BC 17
นี่มันอะไรเนี่ย นายเอายูโรคัสตาร์ดไส้เนื้อมาให้ฉันกิน แค่เนี้ยนะ ฉันจะไปอิ่มอะไรล่ะ
อย่างนั้น จะได้ งั้นเดี๋ยวฉันลดเกรดอาหารของนายจากยูโรไส้เนื้อ เป็นเนื้อหมาข้างถนนแล้วกัน
เหมือนเขามีความกบฏในตัวเอง ลักษณะการนั่งการพูด ทุกอย่างมันมีความกวนอยู่ในตัวเอง ซึ่งไม่ต้องเสแสร้ง มันก็ดูกวน ซึ่งมันเหมือนอคินมากอะ
ลองเตะต่อยใช้คาต้าฟันใช้มีดดามัสกัสหรือแม้ใช้ปืนยิงเนี่ยเอกทำได้ออกมาไม่ขัดเขินนะดูแบบว่าพลิ้วอะพลิ้วมาก
การแสดงแบบการ์ตูนอะคือมันจะมีการ protect เสียงการพูดแบบแสดงอะดาราที่มีชื่อเสียงหลาย ๆ คนก็ตามพอเล่นอะไรที่มันดูเป็นแฟนตาซีเหนือจริงอะไรต่างๆเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้คือว่าพอเขาเล่นแล้วเราไม่เชื่อ แต่กับเอกเนี่ยไม่ใช่ คือเอกพูดมาแบบให้มันพูดประโยคประหลาดที่แบบคนก็ไม่พูดกัน เราก็เชื่อว่ามันพูดจริง หรือแม้แต่ท่าทางที่คนเขาไม่ทำกันแบบโอ้โหโพสกว่าจะนั่งได้อะไรเงี้ยแต่พอไปอยู่ในเอกแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อเออเฮ้ยไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ย
ก็คือแบบมองครั้งแรกก็รู้แล้วว่าเออเนี่ย เหมาะแน่นอนใช่ครับ
โอ้ยคิดว่าเหมาะสมอยู่แล้วอ่ะคือพอมองแล้วก็เอ้ยพอพูดแล้วเออใช่เหมือนหลุดออกมาจากตัวละครจริงๆ
ก็ต้องรอดูนะครับว่าเอกจะเล่นเป็นอคินได้อย่างแนบเนียนแค่ไหนแต่ผมบอกได้แค่ว่า เอกน่าจะเป็นอคินที่แตกต่าง จากในนิยายเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเป็นคนไม่ปกติอ่ะ เขาน่าจะเอาความไม่ปกติของเขามาใส่ในตัวอคินเนี่ยได้น่าจะมีอะไรที่ สร้างเสน่ห์ให้กับตัวอคินในบทภาพยนตร์ได้
ก็ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่า คิดว่าถ้าขาดกำลังใจนี่คงแบบ คงจะแบบเหนื่อยมากกว่าเดิมบางทีเราทำไม่ได้มันก็ท้อครับแต่เวลาถ้ามีแฟนคลับเยอะๆ มันอาจจะทำให้แบบเราแบบ นึกถึงแฟนๆคลับที่เขารอ ดูเราอยู่นะครับ
จิตใจให้ด้านชาแต่เมื่อเธอเข้ามาไม่รู้ว่าทำไมตัวฉันเริ่มเปลี่ยนไปมีเพียงสีดำเท่านั้นในจิตใจเธอสาดแสงมาให้ฉันต้องหวั่นไหว